ครอบครัวคือนอกจากสถาบันกษัตริย์แล้วสถาบันครอบครัวเองเนี่ยก็ถูกท้าทายถูกบั่นทอนจากคนกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกัน หลายคน ตกใจแต่ทีนี้เราคงได้ยินกันเยอะแล้วเมื่อก่อนนี้หลายคนตกใจว่ามันมีคนสอนแบบนี้ด้วยหรือ มีอาจารย์มหาวิทยาลัย บอกว่าบางคนบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของลูกที่ต้องไปกตัญญูพ่อแม่ เพราะลูกไม่ได้อยากเกิดมาพ่อแม่ทำให้เกิดมาเองมันเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกและไม่ต้องมาแอบอ้างเอาบุญคุณกับลูก ไอ้แนวคิดแบบนี้แหละครับที่เราบอกว่ามันเป็นแนวคิดที่อันตรายพวกนี้พยายามจะรื้อค่านิยมดั้งเดิมที่ทำให้สังคมเข้มแข็ง และเอาค่านิยมใหม่ขึ้นมา เพื่อทำลายความผูกพันระหว่างครอบครัวทำลายความผูกพันระหว่างพ่อแม่ลูกทำลายความผูกพันระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์